สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้าขาวันนี้นะคะ ขอขอบพระคุณนะคะ คุณพี่จันทิมาค่ะ อยู่อำเภอลำลูกกานะคะ จังหวัดปทุมธานีนะคะ เลือกซื้อเลือกช็อปนะคะ ผ้าไทยผ้าทอนะคะ คุณลูกค้านะ ผ้าฝ้ายทอขิดยกดอกลายแพรวาสวยงามมากๆคุณลูกค้าค่ะ รุ่นนี้ผืนนี้นะคะ เป็นงานผ้าไทยทอเครื่องทอดีทอแน่นพรีเมียมมากๆคุณลูกค้าค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ ก็สามารถติดต่อเลือกซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ ราคาผืนละ 990 บาทค่ะ ราคาผืนละ 990 บาทนะคะ คุณลูกค้าก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย คุณลูกค้าขางานผ้าไทยสวยๆแบบนี้นะคะ ตัดออกมาแล้วสวยมากเลยนะ เนื้อผ้านะคะ ก็จะเป็นเนื้อฝ้ายที่มีความนุ่ม มีความมีน้ำหนักนะคะ คุณลูกค้านะ ถ้าคุณลูกค้าชอบเนื้อผ้าสไตล์นี้นะคะ ใส่แบบว่ามีน้ำหนักทิ้งตัวอะไรประมาณนี้คุณลูกค้าก็สามารถเลือกซื้อผืนนี้ไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลย คุณลูกค้าคะราคาค่าผ้านะคะ คุณลูกค้าขาผ้าราคาผืนละ 990 บาทค่ะ แต่ถ้าให้ทางร้านตัดเป็นผ้าถุงผ้าไทยให้วันนี้ค่ะ คุณลูกค้าขาเราจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษ ราคาสุดพิเศษเพียง 1,490 บาท จากปกติ 1,790 บาทนะคะ คุณลูกค้านะรวมไปถึงนะคะ มีของขวัญของฝากเพิ่มเติมให้อีก 4 อย่างด้วยนะคุณลูกค้าคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจนะคะ ก็สามารถกดติดตามกด Subscribe นะคะ ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราตอนนี้ค่ะ คุณลูกค้าคะเดี๋ยวพาไปดูไปชมนะคะ โปรโมชั่นเยอะแยะมากมายเลยคุณลูกค้าคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะ คุณพี่จันทิมานะคะอยู่อำเภอลำลูกกาค่ะ จังหวัดปทุมธานีนะคะ เลือกซื้อเลือกช็อปนะคะ เป็นงานผ้าไทยผ้าทอค่ะ ผ้าฝ้ายหมักโคลนค่ะ คุณลูกค้าค่ะผ้าฝ้ายหมักโคลนเนื้อนุ่มนะคะ ยิ่งอัดผ้ากาวผ้ายิ่งนุ่มนะ ผ้ายิ่งแบบมีน้ำหนักทิ้งตัวมากๆ คุณลูกค้าค่ะด้านในเป็นแบบนี้ค่ะ รุ่นนี้จะเป็นเนื้อฝ้ายนะ รุ่นนี้จะเป็นเนื้อฝ้ายคุณลูกค้าค่ะให้คุณลูกค้าได้ชมได้ช็อปแบบนี้ได้เลยค่ะ ขนาดหน้าผ้า 100เซนติเมตรค่ะ ขนาดหน้าผ้า 100เซนติเมตรนะคะ คุณลูกค้านะ ความยาวอยู่ที่ 180เซนติเมตรคุณลูกค้านะคะ สามารถนำไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลยนะคะ นุ่มยังบอกว่าตัดชุดแสกก็ได้นะ ชุดแสกสั้นนะ คุณลูกค้าขาแล้วคุณลูกค้าก็ตัดเป็นแขนล้ำๆนิดนึง ก็พอคุณลูกค้าขาสามารถตัดได้นะ รอบอกไม่เกิน 40 นิ้วใส่เลย คุณลูกค้าขาตัดใส่ได้เลย ถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจ ก็สามารถเลือกช็อปไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลยกับงานผ้าไทยผ้าทอ ผ้าฝ้ายหมักโคลนรุ่นนี้ค่ะ คุณลูกค้าขารุ่นนี้นะคะ เรียกว่าลายแพรวา รุ่นนี้เรียกว่าลายแพรวานะคะ ที่คุณลูกค้าเลือกซื้อจะเป็นสีเหลืองค่ะ ผืนนี้สีเหลืองค่ะ คุณลูกค้าขาถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจ คุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อผ้าไปตัดเองได้เลยกับงานผ้าไทยผ้าทอรุ่นนี้ค่ะ ชอบผ้าที่แบบว่ามีน้ำหนักนะคะ คุณลูกค้าขาหนาๆนุ่มๆหน่อย เลือกเป็นงานผ้าไทยลายแพรวาได้เลย คุณลูกค้าขาราคาผืนละ 990 บาทค่ะ ราคาผืนละ 990 บาทนะคะ วันนี้นะคะนุ่นก็มีผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคลนผืนใหญ่จัมโบ้มูลค่า 200 บาท แถมไปให้ใช้ฟรีอีก 1 ผืนด้วยนะคะ คุณลูกค้านะ ถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจเหมือนคุณพี่นะคะ คุณพี่จันทิมานะ คุณพี่จ๋าคุณพี่ก็สามารถสั่งซื้อเข้ามาได้เลยบอกว่าลายแพรวาสีเหลืองค่ะ ลายแพรวาสีเหลืองราคาผืนละ 990 บาท แจ้งกับแอดมินได้เลยคุณลูกค้าขาแจ้งกับแอดมินได้เลยนะคะ หรือว่าคุณลูกค้านะคะ บอกว่าเลือกผ้าผืนนี้แหละ แล้วตัดเป็นผ้าถุงป้ายเปิดค่ะ ผ้าถุงป้ายเปิดติดซิปข้างค่ะ คุณลูกค้าคะผ้าถุงป้ายเปิดติดซิปข้างเหมือนที่นุ่มใส่อยู่ตอนนี้ค่ะ เปิดออกมาสามารถเห็นขาด้านในได้แบบนี้ ใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายและที่สำคัญตรงนี้มันไม่หนามาก มันไม่หนักนะคะ คุณลูกค้านะก็จะทำให้แบบว่าลุกนั่งสบายสวมใส่ผ้าไทยได้แบบสวยๆใส่ได้ทั้งวันด้วย เพราะว่าผ้ารุ่นนี้มีความหนานุ่มเนาะก็ขออนุญาตแนะนำให้ตัดเป็นผ้าถุงป้ายเปิดติดซิปข้างคุณลูกค้าขาผ้าก็จะสวยอยู่ทรงสวยมากๆด้วยนะคะ ถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อนะคะ สั่งซื้อผ้าไปตัดเอง หรือว่าจะให้ทางร้านตัดให้ดีคะตัดเป็นผ้าถุงใช่ไหมตัดเป็นผ้าถุงวันนี้ค่ะ 1,490 บาทค่ะ 1,490 บาท คุณลูกค้าคะวันนี้นุ่มมีโปรโมชั่นสุดพิเศษด้วยนะคะ จัดโปรโมชั่นนี้นะคะ ถึงวันที่ 31 มกราคมนี้เท่านั้นนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบงานแพทเทิร์นผ้าไทยของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราวันนี้คุณลูกค้าคะชอบผ้าผืนนี้แหละและเดี๋ยวจะให้นุ่มตัดให้ด้วย วันนี้นอกจากจะราคาสุดพิเศษแล้ว 1,490 บาทใช่ไหมคุณลูกค้าคะนุ่มก็ยังมีของขวัญของฝากสุดพรีเมียมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถุงผ้าใบใหญ่ๆ แบบนี้จัมโบ้เลยคุณลูกค้าคะใส่กระดาษ A4 ได้1ริมนะ อันนี้แถมให้ฟรีสำหรับคุณลูกค้าที่สั่งตัดผ้าถุงเนาะ 1,490 บาท มีโอนมัดจำ500 บาท นอกจากนี้คุณลูกค้ายังจะได้รับนะคะ ของขวัญของฝากถึง 4 ชิ้นนะ มีถุงผ้าเริ่มต้นนะคะ ชิ้นที่ 1 ที่ถุงผ้าค่ะ คุณลูกค้าคะถุงผ้านะคะ มูลค่า 35 บาท แถมให้ฟรี 1 ใบค่ะ คุณลูกค้าคะไม่พอค่ะ มาต่อกันที่นี่เลยค่ะ ผ้าเช็ดมือน่ารักน่ารักแบบนี้คุณลูกค้าขามูลค่า 50 บาทเป็นชิ้นที่ 2 แล้วนะ แถมให้ฟรีใช่ไหมคุณลูกค้าขาไม่พอคุณลูกค้าขาลูกค้าคนพิเศษของร้านแม่มะลิผ้าไทยช่วงนี้นะคะ เดือนนี้เดือนมกราคม เป็นเดือนเทศกาลปีใหม่คุณลูกค้าขาของขวัญของฝากต้องจัดหนักจัดเต็มมากๆหนาวๆแบบนี้มีผ้าพันคอหรือยังนุ่มแถมผ้าพันคอขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคลนไปให้ใช้อีกหนึ่งผืนคุณลูกค้าคะชิ้นที่ 3 แล้วนะคุณลูกค้าคะแล้วชิ้นสุดท้ายเซอร์ไพรส์สุดพิเศษมากๆกับผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคลนผืนใหญ่จัมโบ้แบบนี้แถมไปให้ใช้ฟรีอีกหนึ่งผืนด้วยคุณลูกค้าคะคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะคะ สั่งตัดผ้าถุง1ผืนนะคะได้หมดนี่เลยคุณลูกค้าขาของขวัญของฝากที่ทางร้านของเราจัดเตรียมไว้ให้คุณลูกค้าติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยนะคะ ของขวัญของฝากแบบนี้แถมจริงนะคะ คุณลูกค้านะแถมให้หมดทั้งนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าคะแต่จัดโปรโมชั่นนะคะ แต่จัดโปรโมชั่นของแถมแบบว่าจุใจแบบนี้ให้ถึงแค่วันที่ 31 มกราคมนี้เท่านั้นค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่สนใจสั่งตัดเสื้อสั่งตัดผ้าถุงสั่งตัดกระโปรงที่ราคา 1,290 บาทขึ้นไป คุณลูกค้าก็จะได้รับของขวัญของฝากแบบนี้แถมไปให้เลยคุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลย ถ้าสั่งตัดผ้าถุง 2 ผืนก็ได้ 2 เซตเลยนะ ได้ของขวัญของฝากทั้ง 2 เซตเลยคุณลูกค้าคะยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจโปรโมชั่นไหนนะคะ สนใจสั่งซื้อผ้าไปตัดเอง สนใจให้ทางร้านตัดเป็นผ้าถุงผ้าไทยให้แจ้งแอดมินได้เลย หรือว่าโทรเข้ามาที่เบอร์ 0890416008 ค่ะ หรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน LINE สแกนที่ QR code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลย คุณลูกค้าขาแถมให้ฟรี 4 อย่างแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้านะ ประกอบไปด้วยถุงผ้านะ คุณลูกค้าขาถุงผ้าใบใหญ่ๆ แบบนี้มูลค่า 35 บาทค่ะ รวมไปถึงนี่เลยผ้าเช็ดมือน่ารักน่ารักแบบนี้ใช้งานได้จริงนะ คุณลูกค้าขาราคาชิ้นละ 50 บาทค่ะ ผ้าพันคอขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคลนนุ่มๆ แบบนี้คุณลูกค้าคะคุณลูกค้าก็จะได้รับไปเช่นเดียวกันราคาผืนละ 100 บาท ราคา1ผืนละ 100 บาท คุณลูกค้าขาสวยไหมถ้าชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยรวมไปถึงนะคะ นี่เลยค่ะ ผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคลนผืนใหญ่จัมโบ้แบบนี้แถมไปให้ใช้ฟรีอีก 1 ชิ้นด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่สนใจนะคะก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย 0890416008 จ้ะ 0890416008 คุณลูกค้าขาโปรโมชั่นดีๆ แบบนี้จัดถึงวันที่ 31 มกราคมนี้เท่านั้นนะคะ คุณลูกค้านะ ยินดีแล้วก็ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกๆท่านมากๆ อย่าลืมนะ กดติดตามกด Subscribe ค่ะ กดติดตามหรือยังกดติดตามกด Subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราตอนนี้คุณลูกค้าคะนอกจากจะมีนะคะของขวัญของฝากสุดพิเศษแล้วคุณลูกค้ายังรับสิทธิพิเศษเพิ่มเติมจัดส่งฟรีค่ะ พื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่มจังหวัดท่องเที่ยวพิเศษไม่บวกเพิ่มทุกกรณี รวมไปถึงคุณลูกค้าขาเก็บเงินปลายทางใช่ไหมเก็บเงินปลายทางก็ไม่ได้บวกเพิ่มนะ service ให้เลยคุณลูกค้าคะจัดส่งฟรีทั่วไทยพื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่มนะคะ คุณลูกค้าคะเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มเช่นเดียวกัน คุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ วันนี้คลิปนี้ EP นี้นุ่มต้องขอขอบพระคุณนะคะ คุณพี่จันทิมานะจ๊ะอยู่อำเภอลำลูกกาค่ะ จังหวัดปทุมธานีนะคะ เลือกซื้อเลือกช็อปผ้าไทยลายแพรวาผืนนี้ 990 บาท ผืนนี้ 990 บาท คุณลูกค้าก็จะได้รับนะคะผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคลนผืนใหญ่จัมโบ้แบบนี้ละแถมไปให้ใช้ฟรี 1 ชิ้นด้วย คุณลูกค้าขาราคาผืนละ 200 บาทเลยนะ วันนี้นะคะ คุณลูกค้าขาจัดโปรโมชั่นแถมฟรีนะผ้าขาวม้าผืนใหญ่ๆแบบนี้ จัดโปรโมชั่นถึงวันที่ 31 มกราคมนี้เท่านั้นค่ะ ถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย แล้วผ้าไทยลายแพรวามีหลายสีมากๆ เดี๋ยวพาดูพาชมนะคะ ในรีวิวช่วงต่อไปเลยคุณลูกค้าคะกดติดตามกด Subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยไว้ได้เลยจ้า